โอเคทุกคนสวัสดีครับ อยู่กับผมโต้นะครับ แล้วก็กลับมาอีกแล้วกับน้องจุกส์นะครับผม <laughs> ในที่ราบมาลาฮานะฮะ กับเกม OMNO คือผมอัดต่อเลย ผมเพิ่งอัดไปแป๊บเดียวเอง part ที่แล้วอะแต่ก็ลงคนละวันนะ โอเค ไปลุยกันต่อ ผมจะทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอเก็บแสงก่อน ผมว่าต้องใช้แน่ๆ ผมต้องเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ ผมบอกเลย ผมจะไม่พลาดไปเดิน puzzle ที่มันทางไกลๆ ผมจะจำเอาไว้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ map เฮ้ยน้องมันเริ่มไม่กลัวเราแล้วหรือเปล่า <laughs> พูดอะไรลิ้นพันหมด นี่มันตัวอะไรตัวใหญ่มากเลย มันจะทำอันตรายเราหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวต้องเก็บกำไลแสงให้มันครบแหละ เราจะได้เอามาทำ puzzle พึมที่ราบมาละฮะ มีหนึ่ง สองที่เป็นจุดนะ หกจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เก็บให้ครบก่อน เก็บให้ครบก่อน แล้วก็เก็บข้อความให้ครบด้วย เราจะได้ไม่พลาดเนื้อเรื่อง นั่นมันคือพลาดไปเลยหรือเปล่า เนื้อเรื่องตรงนู้นน่ะ ผมเซ็งเหมือนกันนะเนี่ย แอบแซดเล็กๆนะครับ โอเค นี่คือตัวอะไร อย่าเหยียบฉันนะ โคร โครโนรู เฮ้ย โครโนรู เท่มากเลยอะ อย่างเท่ โครโนรู สิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนยาว รู้จักกันในชื่อพยานแห่งประวัติศาสตร์ ผู้พึงพอใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลก อืม ก็คืออยู่มานานมากแหละ โอเคครับ ข้อความของคนที่มาถึงก่อน ด้วยความรู้ของแสงสว่างและพลังที่ได้รับจากมัน ผู้ถือไม้เท้าได้กลายเป็นผู้นำของเรา เฮ้ย เราหรือเปล่า ถือไม้เท้า ฉันจะต้องพักผ่อนอีกสักหน่อย สูดลมหายใจของฉันรับรู้ถึงสายลมที่พัดผ่านใบหน้าครั้งสุดท้าย What ครั้งสุดท้าย คืออะไร อ๋อ อ๋อ เรายังอยู่ในแมปนี้เหรอ ใช่ปะ ก็เพราะว่าเนี่ย บทมันยังอยู่นี่อยู่เลย โอเค เราไปตามหาต่อ ไอตัวบินบินนั่นคืออะไร ดูดิ ดูเงามันดิ นั่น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 โครโนรู มีแสงให้ฉันไหม เฮ้ย ถ้าทำอะไร <laughs> กระทืบเราหรือเปล่า อันนี้ โอ้ What is this ฮะ ปลุกโคโนรู อุ๊ย อันนะ นอนทับเหรอนาย ฉันขอแล้วกันนะ งิม ต้องเก็บกี่อัน สามอันเหมือนเดิม เฮ้ย ตัวใหม่เหรอ แกลมเบล่า อุ้ย ตกใจ ไอ้บ้า แกลมเบล่า สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนพืช เมื่อพึงพอใจจะแสดงท่าทางแปลกๆและน่ารัก <laughs> โอ้ ทำให้เรากระเด้งเหรอ นั่นไง puzzle อีกแล้ว ชัวร์ๆครับ ขอเก็บหน่อย โอเค thank you สองอันแล้ว ขอกระดึงทีนึง แล้วก็เก็บ แต่กี้ตกใจจริงที่มัน <laughs> กระเด้งเราอะ แปม อุ๊ย โอ้ย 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 เก็บครบแล้วครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไร ทวีเวล่า สิ่งมีชีวิตที่ว่องไวและมีลักษณะเป็นเส้นใหญ่ น่าจะเป็นดอกไม้สายพันธุ์แปลกๆ โอเค เป็นดอกไม้ที่มีลูกตานะ โอเค แล้วตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย puzzle อีกแล้วนะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ puzzle แน่ๆ แต่ว่าน่าจะยังทำไม่ได้ ขอเปิด map ก่อน โอเค ถ้างั้นผมไป อุ๊ย นู่นไง ข้อความ เดี๋ยวผมไปตรงนู้นก่อน โอ้ พุ่งสองจังหวะ อย่างเท่เลย อ่า นี่นี่ใส่แสงมาตรงนี้ ครบแล้วดิ ก็ครบสามก็ไปได้ แต่ว่าเรายังไม่ไป อ่า ประตูมาประตูเปิด อ๋อ ถ้าครบสามมันก็จะอนุญาตให้ทำ puzzle มันเป็นจังสั้นนะ เฮ้ย ติดติดเอ้ยเอ้ยอ้าว อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> โอเค เดี๋ยวผมออกเข้าเกมใหม่ก่อน โอ้โห บั๊กเฉย โอเค มาเริ่มตรงนี้เลย นึกว่าจะต้องเริ่มใหม่นะเนี่ย ไอ้ดอกตรงนู้นน่ะ ไอ้ดอกไม้ตรงนู้นน่ะ ไม่ใช่ดอกไม้เลย มันเป็นต้นไม้ เฮ้ย นี่แน่ ขอหน่อย ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ผมลืม อืม แต่ละแมปมันทำ มันให้ใช้แสงแค่ที่เดียวเองเหรอ อ่า ข้อความ แสงสว่างนำทางฉัน และทำให้ฉันแข็งแกร่ง แสงสถิตอยู่ในทุกที่ตั้งแต่หญ้าไปจนถึงหิน ผู้ถือไม้เท้าได้เรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของแสงนี้ อืม เรานั่นเอง ใช่แน่ๆ แล้วตรงนั้นจะขึ้นไปยังไง แกรมเบล่าหรือเปล่า ต้องใช้แกรมเบล่าหรือเปล่า ขึ้นหลังได้ไหม ขึ้นหลังไม่ได้ เฮ้ย ไอ <laughs> โอ้โห นี่เกมไม่ฟรีนะครับเนี่ย เกมไม่ฟรีนะครับ โอ้โห my god คุณพระช่วย เล่นกูซะแล้ว บั๊กสองรอบ โอเค เหลืออีกข้อความเดียวอะโห แสดงว่าอันแรกผมเก็บไม่ได้แล้ว แซดนะ แซดมากๆ เนี่ยมันขึ้นไปเก็บไงครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์แล้วกันนะ ถ้างั้นก็ต้องไปทางนู้น เฮ้ยมันไปไกลอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันขึ้นว่ากำลังออกนอกเขต เดี๋ยวผมจะเดินกลับนะ <laughs> ผมจะไม่ยอม อุ๊ย ไปไม่ได้ เป็นมันหมอก มันเป็นหมอกนะครับ เฮ้ย หรือมันต้องไปทางนั้นเหรอ สามารถไหม ได้นะ ผมว่า ผมว่าได้ เพราะเรามีพุ่งอยู่ หนึ่ง สอง อึ๊บ โอเค หนึ่ง สอง อึ๊บ โอเค อู้ นั่นไง puzzle อีกแล้ว เรางั้นเราเก็บตรงนี้ก่อนได้ไหม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้สิ เพราะว่ามันไม่ใช่ตรงนี้ไงล่ะ มันอยู่ข้างบนนู้น อ๋อ เรามาเปิดหินทางกลับตรงนี้ โอเค โอเค งั้นเรามาแก้ puzzle ตรงนี้กัน เปิด เปิดสวิตช์ในการเล่น puzzle โอ้โห มัน มัน <laughs> มันขึ้นไปเป็นสองชั้นเลยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ นี่เอาไว้กระโดด งั้นเราต้องขึ้นไปบนนู้น ใช่ ใช่แน่ๆครับ ฟิว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อุ๊ย ไม่ใช่ โอเค ติดแน่ๆ ติดแน่ๆ แป๊บนึงนะ งั้นเราก็ยิงไปทางนู้นเลยแล้วกัน โอเค ได้อยู่มั้งนะ ได้อยู่แหละ อ่ะ ระยะห่างต้องไม่ห่างมาก ไม่งั้นเดี๋ยวบินไม่ขึ้น อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอ้ my god ไม่ถึงนะครับ ผมอาจจะต้องกระโดดสูงกว่านี้นิดนึง ถ้ากระโดดค้างมันจะสูง ลืมใช้ไปเลย เฮ้ย หรือขึ้นตรงนี้ ช่วงนี้ป่ะ ไม่ใช่นะ กระโดดค้างมันจะสูงนะ กระโดดค้าง อึ๊บ ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราพุ่งไปตรงนั้นได้หรือเปล่า พุ่งไปเลยอะ ผมว่า นั่นไง ได้ <laughs> ได้เฉย อ๋อ อ๋อ มันได้อยู่แล้ว ถ้างั้นเราก็ต้องเอาอันนี้ดันไปตรงนู้น อุ๊ย อื้อหือ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะจุกส์ น้องจุกส์ อุ๊ย ดันแรงไปป่ะ ปิ้ว โอเค อ่า เอาให้สุด สุดยัง อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ได้แหละ ได้แหละ อึ๊บ วิว อึ๊บ วิว อย่างเท่เลยครับ วิว อ่า เป็น เป็น อุ้ย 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 <chuckles> ผมกดกระโดดแล้วจริงๆนะ ผมกด X แล้วนะ มันไม่ยอมกระโดดอะ ฮึบ โอเค เอานะ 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 โอเค อ่า ก็คือเก็บไปอีกลูกหนึ่งแล้ว เหลืออีกสองลูก ตรงนู้นที่เป็น puzzle โอเค โอเค เป็น puzzle ก็คือผ่านด่านเลยปะ แล้วก็ตรงนั้นน่ะ มันขึ้นไปไงอะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกที กระโดดลงดีๆก่อน <laughs> เดี๋ยวหน้าขมำอีก กลับตรงนี้ได้ เราก็กลับตรงนี้ดีๆไปเลย วู้ฮู้ อุ้ย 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 ทะลุหิน ทะลุหิน อันนี้คือ เอ้ย เราเหยียบมันได้ปะ เอ้ย ผมว่าน่าจะได้นะ อ่า เอ้ย เอ้ย what มึนหัว มึนหัวแล้วเนี่ย ใครมึนหัวผมขอโทษ เพราะผมก็มึนหัวเหมือนกัน นั่นไปเก็บข้อความก่อน ข้อความครับ แสงสว่างอยู่ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดและหินทั้งหมด ผู้ถือไม้เท้าในสมัยโบราณได้เรียนรู้และเข้าใจมัน คำสอนของแสงสว่างได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น บรรดาผู้ถือไม้เท้าได้นำความสามัคคีและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่โลก อ๋อ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเราคือลูกศิษย์นะ เดี๋ยวก่อนผมอยากขึ้นไปบนนี้จริงๆนะ หรือเราต้องพุ่งมาตรงนี้ แล้วขึ้นไปบนเขา เพราะว่าไอ้ดอกไม้นี้มันก็ไม่ได้เด้งเราอะ มันก็แค่ หดลงไป หมุนเราเล่น อ่า นี่ไง วู้ อ่า มีความสุข <chuckles> เหลือกี่อัน อีกอันเดียวตรงนู้น ผมเก็บไม่เป็นทุกคน ยังไงนะ ไหนลองดูก่อน เฮ้ย หรือว่าต้องขึ้นไปบนหินนี้ปะ เอ้ย อ๋อ มันขึ้นตรงนี้ได้ อ๋อ น้องคอยบอกใบ้เหรอ เฮ้ย ขอบคุณนะ อืม ปากัว Gaming อืม วุ๊บ วุ๊บ ปรากฏว่าอันนี้ง่ายสุด <chuckles> แต่เราไม่รู้ <chuckles> นึกว่า นึกว่าเห็ดยักษ์นี่เป็นแบบประกอบฉาก โอเค ยังไงต่อ ครบร้อยแล้ว ไปครับ ไปทำ puzzle กัน เราจะไม่เดินเหยียบนายแล้วนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวบั๊กอีก พุ่ง พุ่งไป พุ่งไป วู้ โอเค แล้วไงล่ะครับ ต้องไปตรงนู้นก่อนนะ วู้ วู้ เก็บแสง โอเค เก็บพลังงานมาใช้ตรงนี้ วาง แล้วก็ นี่คืออะไร อ่า โยก เอาบันได เขาเรียกว่าลิฟต์นี้ขึ้นมา ผมว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก คงไม่มีอะไรแบบ โยกแล้วก็ไป แล้วก็เก็บแสงมาใช้ แล้วก็ไปอะไรเงี้ย เนี่ย เห็นปะ ก็ต้องเอาไปเก็บตรงนู้น ถ้าเราดึงแสงตรงนี้ออกอะ เดี๋ยวลิฟต์มันก็จะหล่นชัวร์ๆ นี่แน่ อ่า นี่ดมลมไว้กระโดด เฮ้ย ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ง่ายไปเปล่า ไอ้ที่เราไปเก็บไอ้ลูกกลมๆนั่นน่ะ แสงกลมๆนี่ยังยากกว่า เอา ขึ้นได้ไหม อ๋อ ได้ได้ได้ ที่เราไปเก็บแสงกลมๆนั่นยังยากกว่าอีกนะ โอ้ นี่ไง พูดไม่ทันคาดคำนะ งั้นเราก็ต้องไปเอา อุ๊ย โอ้ <laughs> เราต้องไปเอาแสงตรงนี้ นี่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  อ่า เพราะถ้าเราเอาแสงตรงนู้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นไม่ได้ เราจะใช้แสงแห่งลมขึ้นครบ อุ๊ย อ้าว ขึ้นไปครับ โอเค นี่ไงล่ะ อุ๊ย อุ๊ย <tsk> I'm sorry I'm sorry นั่นไง ต้องกลับไปเอาใหม่เลย เออ มา เอ้ย ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ โอเค เอาละนะ วัน เดือน ปี เอ้า เอ้า ผมกดพุ่งแล้ว ผมกดพุ่งแล้วนะ เมื่อกี้เนี้ย ผมว่าแล้วมันไม่ใช่อะไรที่มัน easy ขนาดนั้น เดี๋ยวก่อนนะ แล้วเราต้องทำยังไง มัน อ๋อ มีอะไรตรงนี้อีก เอาละครับ สนุกแล้วล่ะ สนุกแล้วล่ะทีนี้ ถ้างั้นเรายังไม่เอาลม ลมนี่น่าจะเอาไว้ผ่านเฉยๆ เอาไว้ผ่านด่าน เราต้องเอาแสงไปไว้ตรงนู้นป่ะ ถ้างั้นถ้าเอามาไว้ตรงนี้ เราต้องลงมาก่อน ใช่ๆ เราต้องลงมาก่อน แล้วก็เอาแสงนี้ ได้หรือเปล่า ปึ๊บ อ่ะ ผมว่าแล้วมันไม่ง่ายขนาดนั้น <laughs> ถ้าเราเอาแสงนี้ออกเราก็จะข้ามไม่ได้ถูกไหม เฮ้ย ได้เหรอ เอาโถ แล้วก็ไม่บล็อก ผมก็นึกว่าถ้าเอาแสงออกแล้วลิฟต์มันจะร่วงไง ตอนแรกอะ งั้นเราก็เอาขึ้นไปให้สุด แล้วเราก็เอาแสงเนี้ยไปเติมตรงนู้น ให้ลมมันเด้ง นี่ แล้วเราก็เด้งไปตรงนู้น อึ๊บ อึ๊บ นี่เป็นไง คอมโบ คอมโบ <laughs> อย่างเท่ โอเค แล้วเราก็วางนี่ อะโชะ อ่า สะพานมา วู้ วู้ เอ้ย คุณกำลังออกจากพื้นที่ที่ราบมาลาฮา ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เย้ เรียบร้อย วาร์ปไป อย่างเท่ครับ กลายเป็นแสงแล้วก็บิน สวยมากนะ เอาจริงๆ ผมว่าเฉดแสงมันก็ดีแล้วนะเกมเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่ามันแบบ <tsk> มันน่าจะมีอะไรสักนิดนึง สักกระติดนึงอะ ผมรู้สึกเหมือนเหมือนขาดอะไรไปนิดนึง แต่ก็สวยแล้วนะ โอ้ย ไปไหนครับเนี่ย สว่างจ้า สว่างจ้า นอน ลงมานอนกับนอน คือนอนมันก็ตามเราตลอดเลยนะเนี่ย หันมองกันแล้ว ตกใจไหม ตกใจไหม <laughs> อย่าตกใจ ไม่เป็นไร ไม่ได้ทำอะไร อ้าว สนิทกันปะเนี่ย สนิทกันยัง ยังนะ โอ้ กว้างใหญ่เชียว โอเค นี่คือแมปใหม่แล้ว อ๋อ แสดงว่าไอ้อันนั้นน่ะ ไอ้ part สองกับ part เนี้ย มันคืออันเดียวกันจริงๆแล้วอ่ะ โอเคครับ ฉะนั้นเดี๋ยว part นี้ผมตัดไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า map น้ำแข็งนี่จะเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็จบไปเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ